สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเว ทิตาโพ วิญญู หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ ลำดับต่อไป จะเป็นการกล่าว พระคาถาไหว้ครูวาจาสิทธิ์ ขอให้ทุกท่าน ได้เตรียม บท พระคาถา ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 องค์สิทธิชัยไกรบวรนาถ คือข้าจะขอก้มเกล้าดุษฎี ยกกรชุลีขึ้นไหว้นกในไตรภพอนันต์ อันข้าพระเจ้าจะก้มเกล้าไหว้คุณพระพุทธเจ้า อันล้ำเลิศในโอคะสงสาร ข้าพระเจ้าขออภิวันคุณไหว้คุณพระอภิธรรมอันเลิศล้ำทั้งเจ็ดคัมภีร์ ข้าพระเจ้าขอยอกรชุลีไหว้ คุณพระสงฆ์จงถ้วนทุกพระองค์อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะอรหันตเถระเจ้า พระตนมุนีมหาเถรศรีสัทธาจุลามณีลงกาทีป ทั้งเถระบุรพาจารย์แห่งสุวรรณพิงคาร และบุรพาจารย์ทั้งหลายนั้นด้วยใจจำนงอันบวร ข้าพระเจ้าจะขอไหว้คุณบิดาและมารดร ข้าพระเจ้าจะไหว้คุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอน ข้าจะขอพรอันประสิทธิ์ ข้าจะขอไหว้เทพยดาอันรักษาอยู่ทุกทิศ เทพอันทรงฤทธิ์ที่สถิตอยู่ทั้งของ10 นิ้วของข้าเรียงเรียบต่างธูปเทียนทอง ดวงตาทั้งสองคือประทีปพรายพันต่างถวาย ข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลาย จงมาช่วยบริรักษ์พิทักษ์ภัย ขอสารพัดเสนียดจันไรจงไกลพ้น ขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์ ประการหนึ่งโสดข้าพเจ้าขอ ครูวาจาสิทธิ์อันมีฤทธิ์อันมากเข้ามาอยู่ในปากของข้าพเจ้า ขอให้ประสิทธิ์จงขลังตามครูท่านสั่งสอน สิทธิวาจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชัยโยนิจังสิทธิวาจังประสิทธิเม สิโรเมพุทธวโรเสโถ นะลาเตธัมมมุตตโม ติงสะปารณิโยปิเถ ทเวอัง อัคคสาวกา พุทธคุณังธัมมคุณังสังฆคุณัง ภูมุตุยุพุทธังสิทธิวาจังประสิทธิเม ธัมมังสิทธิวาจังประสิทธิเม สังฆังสิทธิวาจังประสิทธิเม สัพพพุทธานะมามิหังชัยยโสถีภวันตุเม
นะคะ ลำดับการต่อไปก็จะเป็นการขอพระกรรมฐานนะคะเรียนเชิญดร.อภิรักษ์นะคะ
กราบเรียนทุกท่านนะครับตั้งใจ กล่าวคำขอพระกรรมฐาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ลำดับที่หนึ่ง เป็นคำกล่าวถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัย อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต ต่อพระรัตนตรัย เพื่อเจริญพระกรรมฐาน ลำดับที่สองเป็นคำมอบตัวต่อพระสงฆ์ อิมาหัง อาจาริยะ
อาจาริยะ
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจชามิ
ปริจจชามิ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต
ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อพระอาจารย์
ต่อพระอาจารย์
เพื่อเจริญพระกรรมฐาน
เพื่อเจริญพระกรรมฐาน
ลำดับถัดไปเป็นคำขอพระกรรมฐาน นิพพานัสสะเมภันเต
นิพพานัสสะเมภันเต
สัจฉิกรณัตถายะ
สัจฉิกรณัตถายะ
กัมมัฏฐานัง
กัมมัฏฐานัง
เทหิ
เทหิ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ขอท่านจงให้ซึ่งพระกรรมฐานแก่ข้าพเจ้า
ขอท่านจงให้ซึ่งพระกรรมฐานแก่ข้าพเจ้า
เพื่อกระทำให้แจ้ง
เพื่อกระทำให้แจ้ง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในปัจจุบันกาลนี้เทอญ
ในปัจจุบันกาลนี้เทอญ
สาธุ ครับพระอาจารย์ให้โอวาทครับ
ก่อนที่จะได้ ประสิทธิ์วิชา ก็ขอ อนุโมทนา ทุกท่านทุกคนญาติโยม ตั้งแต่ คณาจารย์ผู้บริหาร แล้วก็ญาติโยมบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ตลอดถึงท่านผู้ที่มาร่วมในพิธีทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันมงคล พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทัศนานุตตริยะมีสาม ทัศนานุตตริยะการเห็นพระพุทธเจ้า ก็เป็นการเห็นที่ดีอย่างประเสริฐอย่างน้อยวันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มา เฝ้าพระพุทธเจ้า มากราบครูบาอาจารย์ มาน้อมนำสมาทานสิ่งที่ เป็นสัมมาคือความชอบความถูกต้องดีงาม ดังเมื่อกี้นี้ได้สมาทาน มอบกาย ในการที่จะสมาทานพระกรรมฐาน สิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าอยู่ในตัวเราก็ดีอยู่นอกตัวเราก็ดี เราสามารถจะน้อมเหนี่ยว เอามาเป็นเครื่องยึดถือในการกำหนด